ก็อยู่กับผมและรายการ Baby Gamer วันนี้ก็จะมาสอนดาวน์โหลดเกมแฮกเกอร์นะครับ โปรแกรมเกมแฮกเกอร์และโปรแกรม King Root
อย่าพูดแล้วอะ
สองโปรแกรมนะครับ นี่โปรแกรมนี้
บอก เข้าใจนะ
กับโปรแกรมนี้ครับ ตรงข้ามนี้ ให้คุณเข้าไปที่ ว่าเฮวัด
เข้าผ่านทางชัวร์เลย
เข้าเบราว์เซอร์
อ้าวไม่ใช่
นะครับ ให้คุณเขียนคำว่า ภาษาอังกฤษครับ
ไอ้เหรอ
แล้วเวลาเข้า
เขียนภาษาอังกฤษนะครับ
มันจะ
G
ได้ไหนไว้
A M E
อ๋ออย่างเงี้ย
เว้นวรรค
ไม่เย็น
hack ครับ E H
ก็มาถึงก็อยู่ทางกู
ลองขึ้นครับ hack hack hacker เขียนไงวะ ยังไงเกมแฮกเกอร์นะครับ อ๋อล่าสุดเลยเนาะ
มึงไม่มีรหัสในบ้านด้วยกันนะ
ดีแล้วครับ
<laughs>
ครับเข้าที่โปรแกรมนี้ครับ เขียนเนี่ย มึงก็ดูตามกูไปไร นี่ครับให้คุณเข้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันจะขึ้นหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ ลองนะครับ
มึงโดนเฮียอะไรเนี่ย
นะครับก็รอแป๊บนึงนะครับ
ก็มาถึงก็อยู่ทางเด้
ช้า ไม่ได้ขึ้นมาคำว่า start download นี่ครับ ดาวน์โหลด ก็รอกันแป๊บนึงนะครับ
ไปการนางฟ้า
มาแล้วครับ แล้วเขียนคำว่า เขียนตามนี่ครับ
ซื้อต่อไม่ได้ตังค์ไม่
อ๋อแป๊บนึงขอไป
ไอ้ร้อนแล้วซื้อได้ เหี้ยซื้อได้ด้วย
F N L
อันนี้มึงเรียกใครนะ
M V นะครับ M V start download แค่นั้น แค่นี้ครับ ง่ายๆ ไม่ต้องเป็นลำบากในการดาวน์โหลดเลย
ได้ยินมาแล้ว
มันจะเสียงดังแล้วครับ
แป๊บนึงนะครับ กดในผมโหลดแล้วไม่โหลดอีกครั้ง ให้คุณเข้าไปที่เบราว์เซอร์อีกครั้ง แล้วเขียนคำว่า โปรแกรม root นะครับ
ชัดนะ
ก็ไปในเบราว์เซอร์
King root นะครับ เขียนว่า โปรแกรม root
ทำงาน
โปร เฮ้ยอัดไปด้วยเล่นไปด้วยแม่งอื่นนะครับ แกรม
เกมเสร็จ
ได้
TW นะครับ
เก่ง
โปรแกรมนะครับ
เอ้ยมากินข้าวกันยัง
root นะครับ R W O T R W O นี่ครับโปรแกรม root เนี่ยเขียนอย่างนี้ แล้วคุณก็รอมาแป๊บนะครับ คุณโหลด King root ก็ได้ root ธรรมดาได้ นี่ครับ มีหลายอย่าง มีหลายโปรแกรมนะครับ คุณจะใช้โปรแกรมอะไรก็ได้ นี่ครับ นี่ครับ คุณจะใช้ King Root นะ ผมสมมติผมจะเอา King Root คุณก็กดเข้าไปในคำว่า King Root
อะไรมึงกูไปเรียนมาดิ
แป๊บนึงนะครับ
แล้วก็ เดี๋ยวตอนไปคืนเขาหน่อยเนี่ย
แล้วคุณก็รอแป๊บนึงนะครับ ก็มีเสียงรบกวนเล็กน้อยเนาะ
เดี๋ยวกูเสร็จแล้ว
จะไว้ใคร
แป๊บนึงนะครับ
ครับกูเนี่ย
นี่ครับ
มึงจะไปคืนใคร
ไอ้เฟิร์น
ใครจะไปทำไมเล่นเกม
กดดาวน์โหลดเอ้ยดาวน์โหลดไปเลยนะครับแป๊บนึงนะครับ
มันจะเอา กระจายไป
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ